โหลโหล test โหล test สวัสดีครับ หลังจากที่เราใช้งานกันมาหนักๆนะครับ ตอนนี้ก็จะมี ทำการ maintenance เจ้า Ford Ranger Raptor เครื่องเบนซิน เครื่องเบนซินครับ ตอนนี้ก็คือใช้ไปที่ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโล ทำการ เข้าเช็คระยะ กับทางศูนย์บริการด้วย แล้วก็ดูแลเองด้วยกับที่ Zort Performance โฟร์ ดับเบิลยู ดี ครับผม ก็จะเป็นการเอ่อเข้าเช็คระยะเนี่ยเพื่อรักษาระยะประกันนะครับ คันนี้ก็จะมีระยะประกันอยู่ที่ เจ็ด ปีหรือ สองแสนห้าหมื่น กิโลเมตรครับผม แล้วก็ ในในวันนี้ที่ผมจะทำการ maintenance ก็คือ ทำการเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง เอ่อกรองน้ำมันเครื่อง แล้วก็ตัว รูเดน เราทำการเปลี่ยนทั้งชุดนะครับ แล้วก็ในส่วนของ น้ำมันเกียร์ เราใช้เป็น Mercon ยู แอล วี สำหรับ สิบ speed นะครับ แล้วก็จะใช้ในส่วนของกรองเกียร์ประเก็นอ่างเกียร์ แล้วก็กรองเชื้อเพลิง ก็จะมาเป็นลูกแบบนี้ครับ แล้วก็ในส่วนของเอ่อ น้ำมันเฟืองขับหน้าจะใช้เป็นเบอร์นี้ครับ แปดสิบ ดับเบิลยู เก้าสิบ นี้ตามสเปคของตัวที่เป็นในรุ่นของเอ่อเฉพาะ Raptor นะครับ จะใช้เฟืองขับหน้าเป็น แปดสิบ ดับเบิลยู เก้าสิบ ก็จะจะเหมือนกับ รถที่มีระบบขับสี่ทั่วๆไปใช้ แปดสิบ ดับเบิลยู เก้าสิบ ในเฟืองขับหน้า แต่ว่าเฟืองท้ายของ Raptor จะใช้เป็นเกรดนี้ ซึ่งราคาค่อนข้างจะสูง เป็น เจ็ดสิบห้า ดับเบิลยู แปดสิบห้า ครับ เราก็ดูตามตารางของทาง Ford แนะนำนะครับ ในส่วนนี้จะเป็น กรองกรองน้ำมันเกียร์กรองน้ำมันเกียร์เราก็จะเปลี่ยนในส่วนของตัว เอ่อคอกรองน้ำมันเกียร์ด้วย นี่ครับตรงนี้ เพราะว่าเวลาที่เราใช้งานน้ำมันเกียร์ร้อนๆคันนี้มี oil เกียร์นะครับ มี oil เกียร์สามารถที่จะช่วยลด อุณหภูมิของน้ำมันเกียร์ลงได้ แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่า เปลี่ยนกรองน้ำมันเกียร์เนี่ยผมก็จะเปลี่ยนตัวนี้ไปด้วยเลย เพื่อป้องกันการรั่ว การ กัก pressure ของน้ำมันเกียร์ไม่ให้มันไหลย้อนลงมาที่อ่าง oil pan เราใช้ O-ring ตัวนี้เปลี่ยนไปด้วยก็จะดีกว่า แล้วก็เพิ่มเติมในส่วนของ หัวเทียน หัวเทียนเนี่ยผมเปลี่ยนไปแล้วหนึ่งชุด เท่ากับว่าชุดที่สองก็คืออยู่ติดรถนะครับ แล้วอันนี้เป็นชุดที่สาม ในระยะ ตอนนี้คือแสนสองในระยะแสนสองผมเปลี่ยนไปสามรอบ รอบนี้คือรอบที่สามครับ เรามาดูในส่วนของ รอบแรกที่ผมเปลี่ยนไปตอนเอ่อประมาณ สี่หมื่นโล แล้วก็เออหกหมื่นโลขอโทษหกหมื่นโล อันนี้คือ ระยะที่แสนสองเท่ากับว่าผมเปลี่ยนหัวเทียนทุกๆหกหมื่นโลครับ เดี๋ยวผมจะถอดในส่วนของ ระยะแรกให้ดู ในเรื่องของหัวเทียนให้ดูนะครับ ในระยะแรกเนี่ยหัวเทียนเนี่ยมีคราบเขม่าประมาณไหน แน่นอนหัวเทียนเป็นตัว จุดระเบิด นี่คือสภาพหัวเทียน ระยะ หกหมื่น กิโล อันนี้คือของใหม่ที่กำลังจะเปลี่ยน แต่ทีนี้ ตอนนี้แสนสอง คือในหก หกหมื่นกิโลเนี้ยผม ติดแก๊ส แอล พี จี ไปประมาณ สองหมื่น กิโล เท่ากับว่าใช้ เบนซิน เบนซิน สี่หมื่นกิโลแล้วก็มาเป็นแก๊ส แอล พี จี อีก สองหมื่น กิโลแต่ว่าที่อยู่ที่รถณตอนนี้ คือจะเป็น แอล พี จี ด้วยแล้วก็เบนซินด้วย จาก หกหมื่น โลตอนนี้มาเป็นแสนสองเท่ากับว่าใช้ แอล พี จี เป็นหลักเลย ก็จะเปลี่ยนชิ้นใหม่ หัวเทียนใหม่อันนี้เข้าไปหกสูบนะครับก็จะใช้หัวเทียนเนี้ยหกตัวด้วยกัน เดี๋ยวผมถ่ายรูปให้ดูเปรียบเทียบระหว่าง หกหมื่น โลแล้วก็ที่รถก็คือแสนสอง แล้วก็ของใหม่ ว่าสภาพแตกต่างกันอย่างไรครับ ตัวนี้แพ็กเกจจะมาสี่สี่ พี่แก้วสวัสดีครับ กล่องหนึ่งจะมีสี่หัว แล้วก็เราใช้หก หกตัวก็จะต้องนี่เลยครับเบิกแบบนี้ นี้ หกตัว สภาพของหัวเทียน เอ่อ มีคาร์บอนไดคาร์บอนไดออกไซด์เกาะ ลักษณะแบบ เอ่อแห้ง มีการไหม้ ที่ปลาย ทิป ของหัวเทียน เราเปลี่ยนหัวเทียนนะเพื่อยืดอายุในส่วนของคอย คอยหัวเทียนด้วยนะครับ เป็นคอยจุดระเบิด จะต่างกันกับรถดีเซลในส่วนของเบนซินก็จะมี คอยหัวเทียนหัวเทียน ที่ให้ความร้อนในการช่วยในการจุดระเบิด นะครับส่วนดีเซลก็จะใช้เป็นหัวเผา แล้วก็น้ำมันเชื้อเพลิงเพราะฉะนั้นในในระบบเนี่ยความจัดจ้านของ รอบเครื่องของเครื่องยนต์รับรองว่าเบนซิน รอบจัดกว่าครับผมการจุดระเบิดรุนแรงกว่าเร็วกว่าครับ ในสภาพของเอ่อ เดิมๆจากโรงงานนะครับไม่เกี่ยวกับการ remap โอเคตอนนี้ก็เข้าช่วงพักเที่ยงก็จะมีในส่วนของกองกองอากาศผมใช้เป็นกอง เค แอนด์ เอ็น ฮะ เป็นกรองชนิดที่ล้างได้ ทีนี้ผมล้างไปตอน หกหมื่น กิโล เดี๋ยวพี่แก้วฝากกุญแจไว้เลย <laughs> อ๋อได้ครับพี่ให้ผมจัดการให้ตัวนี้จะเป็นกรองที่ผมใช้เป็นกรองผ้าคอตตอนแล้วก็มีในส่วนของ เอ่อสแตนเลส เป็น เป็นตัวที่สร้างความแข็งแรงให้กับ ตัวกรองอากาศครับและแต่ว่า อย่างเงี้ยคือจำเป็นที่จะต้องมีสารเคลือบนะครับสารเคลือบก็คือน้ำยาที่พ่นเข้าไปแล้วมันก็จะเห็นเป็นน้ำยาแดงๆเกาะเพื่อป้องกันฝุ่น หากเราใช้กรองประเภทนี้แล้วเราไม่มีสารเคลือบแน่นอนว่าไอตัวฝุ่นที่มันกรองผ่าน ผ่านตัวกรองเนี้ยเข้าไปเนี่ยฝุ่นที่มันเล็ดลอดไปเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของ ผงเลยเป็น powder เลยเป็นแป้งเลย แล้วมันก็จะไปตีไปกัดกร่อนไปทำให้หน้าใบเนี่ยสึกสึกกร่อนสึกหลอไปหน้าใบเทอร์โบ เราใช้ไปในส่วนของเอ่อระยะหนึ่งถ้าหน้าใบ ผิดผิดรูปไปสึกหลอไป เราสังเกตได้จากเสียงของเทอร์โบครับมันจะเกิดขึ้นมีทั้งเสียงหอนแล้วก็เสียง surge จากหน้าใบ เป็นอากาศที่มันเกิด turbulence นะครับตอนช่วงจังหวะเกิด turbulence แล้วมันก็จะทำให้เสียงเนี่ยเพี้ยนไปเราสังเกตได้เลยแล้วก็ boost จะมาไม่เหมือนเดิมอันนี้เราล้างด้วยน้ำเปล่า แล้วก็ตากแดดให้แห้ง แล้วก่อนที่เราจะใส่เราก็สเปรย์เคลือบครับก็จะใช้งานได้ต่อเนื่อง เรื่อยๆเลยครับ สามารถใช้ต่อได้อีก กองนี้ก็อยู่ประมาณ สามพันห้าร้อย สามพันแปดร้อย แล้วก็น้ำยามีน้ำในหนึ่งชุดเนี่ยจะมีน้ำยาล้างกับน้ำยาเคลือบครับ ก็ชุดหนึ่งก็อยู่ประมาณเก้าร้อยกว่าบาท แต่จำเป็นที่จะต้องดูแลนะครับเนี่ยน้ำที่เราล้าง ล้างก็คือล้างเอ่อใส่น้ำยาล้างฉีดน้ำยาล้างก่อนแล้วก็เขย่าเขย่าลงใน อ่างน้ำได้เลย เราก็จะเห็นลองส่องดูเอ่อที่มีอากาศมีมีมีแสงผ่าน เรา เห็นว่าไม่ตันก็คือใช้ได้แล้ว อืมนี่ต้องตักให้แห้งก่อนครับผม ก็ในส่วนของรายการที่จะ maintenance ก็มีอยู่ประมาณนี้ แล้วก็เดี๋ยวเสร็จแล้วยังไงเดี๋ยวในส่วนของการ การทำงานก็จะถ่ายให้ดูอีก step หนึ่งนะครับผมอันนี้ก็จะเปลี่ยนกรองก็คือ กรองอากาศกรองแอร์กรองเชื้อเพลิงกรองน้ำมันเกียร์กรองน้ำมันเครื่อง เราใช้รถเยอะครับเราต้องดูแลให้ดี ครับผม